4 5 6 6
6 สี มีสีอะไรบ้างคะพูดเลย
สีแดง สีส้ม
สี
สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง TOON STORY
ตอนนี้น้องการ์ตูนทำอะไรอยู่ครับ
ทำกล่องเก็บดินสอค่ะ
ทำที่ ใส่ดินสอใช่ไหมลูกอันนี้หนูจะทำไปทำอะไรคะ
ทำเป็นที่ใส่ดินสอ
อันนี้ทำเป็นที่ใส่ดินสอจากไม้ไอติมใช่ไหมคะ อันนี้หนูจะทำไปส่งใครอ่ะ
ทำส่งครูตุน
ส่งคุณครูตุ่นใช่ไหมคะที่โรงเรียนเขาแบบว่าให้ เด็กๆทำอะไรนะทำงานประดิษฐ์ใช่ไหมคะป๊าป๊าก็เลยไปซื้อไม้ไอติมหลากสีมาให้ที่ร้านปอโทนะครับดูนี่เห็นไหม
มีด้วยเหรอ
อุปกรณ์เป็นไม้ไอติมที่แบบว่าเอาไว้ ทำประดิษฐ์สิ่งของโดยเฉพาะเลยนะครับผมถ้าแบบคนเก่งๆนี่เขาก็เอาไปประดิษฐ์เลยนะประดิษฐ์ทำเป็นบ้านทำเป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่ทำเป็นที่ใส่
เฮ้ยผิดทำผิด
ของต่างๆได้ฮะเลยนะได้แล้วนี่สีสันสวยงามมากเลย
เฮ้ยแต่กาวนี้มันหมด
ตรงยัง ตรงแล้วนะครับ สามารถใส่อะไรได้บ้างเนี่ยลูก
ยางลบไม้บรรทัดอะไร
ได้หมดเลยนะครับ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จะส่งคุณครูส่งวันไหนลูก
ของวันนี้คือไม่เกินเขตวันพฤหัส
ไม่เกินวันพฤหัสใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้วันอังคาร
วัน ยัง
สีฟ้าพอยัง
สีฟ้าพอแล้วมันไม่พอ
ต่อไปสีอะไรมั่ง ต่อไปสีอะไรคะ
สีชมพู
ต่อไปสีชมพูนะ เรามีเหลือเยอะเลยการ์ตูนนี่ป้าซื้อมาเพียบเลย หนูชอบสีไหนหนูก็
หนูชอบสีม่วง
ต่อเอาเลย เป็นการฝึกสมาธินะครับ ค่อยๆหยอดนะ อันนึง สอนเพื่อนๆหน่อยหนูทำยังไงนะ
ทำตรงทำเอียงทำตรงทำเอียง
ต้องเอากาวเลยนะต้องเอากาวหยอดใช่ไหมคะ
เอากาวหยอด
หย
18 บาท
อดทั้ง4จุดนะครับนี่แล้วก็เอาไม้ไอติมวางลงไป ต้องใช้สมาธิในการวางมาก เพื่อไม่ให้มันเบี้ยวนะครับนี่เห็นไหมสังเกตว่ามันจะตรงเท่ากันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าวางไม่ดีเนี่ยมันจะเบี้ยวเลยนะ แล้วมันจะไม่สวย ตอนนี้นะครับก็จะเสร็จแล้วใช่ไหมการ์ตูน
ค่ะ
นี่นะครับจะเสร็จแล้วสูงมากเลยดูดิเด็กๆสวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
นี่ ปิดท้ายด้วยสีอะไรดีคะ
สีม่วงที่หนูชอบเลีย
ส ม่วงที่หนูชอบเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะตรงพื้นนี่ก็เป็นสีม่วง
จบท้าย
พอเราติดกาวอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็ต้องทิ้งไว้ รอให้มันแห้งสนิทก่อน
ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
พรุ่งนี้เช้าเลยดีกว่าให้มันแห้งสนิทเลยแล้วเราค่อยขยับเขยื้อนหรือว่าค่อยเอาอะไรมาใส่นะครับ มาป้าช่วย
เดี๋ยวเอาถุงมาใส่
อันนี้ก็ตัวก็ทำเล่นๆนะครับนี่ สนุกสนานอ่ะอีกอันนึงยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จเลย เร็วๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปกินไอติม
เย้ จึ๊บ
เสร็จยัง
ยังไม่
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ อันนี้ใช้เวลาทำไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงนะ กว่ามันจะเสร็จเนี่ย เพราะว่าต้องใช้เวลานานมากฝึกสมาธิครับ
4-5 ชั่วโมง
<laughs> ผิดได้หรือเปล่า น่าเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็คือที่ป๊าป๊าซื้อมาไงมันจะเป็นแพ็คอย่างนี้มาเลยนะครับมีทั้งหมดกี่สีนับสิ มีสีอะไรบ้าง
1 2 3 4 5 6
6 สี มีสีอะไรบ้างคะพูดเลย
สีแดง สีส้ม
สี
สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง
ม่วงเก่งมากครับผมอันนี้เสร็จหรือยัง เสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะครับผมนี่ชิ้นงานประดิษฐ์ของน้องการ์ตูนนะครับไม้ไอติมทำเป็นที่ใส่ดินสอปากกายางลบหรือว่าใส่อะไรก็ได้นะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยผลงานชิ้นโบแดงของน้องการ์ตูนนะครับเฮ้ยยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้องการ์ตูนด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปรู้สึกว่าตอนนี้ เหนื่อยไหมลูก ฝึกสมาธิมากเลยเนาะเด็กๆคนไหนอยากทำก็ลองไปหาซื้อมาดูนะครับไม้ติมเนาะ ทำง่ายๆกับกาวกับไม้ไอติมแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็คิดเอาเองเลยว่าอยากจะทำอะไรและอันนี้หนูจะทำอะไรต่อคะ
เล่น
เล่นๆต่อไปใช่ไหมโอเคคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปซื้อไอติมกันไป
TOON STORY